สวัสดีนะคะทุกคน ว้ายแตกไปแล้ว วันนี้มาเก็บนี่นะคะ เมล็ดฟ้าประทานค่ะ สีชมพูนะคะ เพราะว่า เป็นคนชอบดอกไม้สีชมพูค่ะ ก็เลยจะ เอาเขานะคะ เก็บเมล็ดเพิ่มหน่อยค่ะ ไปเพาะเพิ่ม เพราะว่าถ้าปล่อยให้ดีดตรงนี้นะ ปกติถ้าเขาแก่ตัวเขาจะดีดเองนะคะ เม็ดที่พอมันเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย พอเขาแก่เต็มที่เขาจะดีดตัวกระจายออกไปเอง แต่ทีเนี้ยพื้นที่เราปลูกตรงเนี้ยมันเป็นปูนนะคะทุกคน ดีดลงมา ก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาเก็บไปบ้างเพื่อที่จะเอาไปเพาะเพิ่มนะคะ ตอนนี้เมล็ดเขาเยอะเลยค่ะ ทุกคน เมล็ดเขาเยอะนะคะ เนี่ย แต่ว่าเราต้องรอให้เป็นสีน้ำตาลก่อนค่ะ ถ้าแบบยังมีด้านหนึ่งเขียวเงี้ยปล่อยไว้ก่อนก็คือยังไม่แก่เอาไปเขาก็ชื้น ชื้นแล้วก็เป็นเชื้อราเปล่าๆค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ จะใช้ไม่ได้นะคะ ต้องรอให้แก่นิดนึง แบบนี้ค่ะ นี่ อย่างเงี้ย เราก็เอาเมล็ดไปโรยใส่ดินนะคะ แล้วเดี๋ยวงอกต้นขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ก็ต้องคอยๆมองนะ ว่าอยู่ตรงไหน แต่แค่นี้ก็เยอะละ แค่นี้ก็คือเราก็ได้เยอะแล้วนะคะ ดอกฟ้าประทาน ชอบปลูกเพราะว่าออกดอกได้ตลอดเรื่อยๆ แล้วก็ต้นไม่แก่นะคะ เราไม่ต้องมาคอยแบบตกแต่งตักแต่งกิ่งมากนะคะ แต่ถ้ายังเป็นพวก เขาเรียกอะไรนะ แพงพวยอย่างนั้นนะต้นแก่ไว้ค่ะ แป๊บๆเราต้องมาเด็ด ยอดออกเด็ดยอดออกนะคะ แต่อย่างฟ้าประทานเนี่ยมันทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ดอกออกเรื่อยๆนะคะ สีชมพูสวยๆค่ะ ใครตื่นเช้ามารับชมดอกไม้ด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่นี่นี่ อย่างเมล็ดอย่างเงี้ยก็จะใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นคนชอบปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็ปลูกแล้วก็ทำ น้ำหมักเมล็ดค่ะ เพราะว่าไม่ใช้สารเคมีนะคะ บ้านนี้ไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ อันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูค่ะ จริงๆยังปลูก ดอกไม้อย่างอื่นไว้อีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พุทธรักษาค่ะ นี่จริงๆในนี้ก็มีเมล็ดนะคะ เนี่ย เดินวนรอบบ้านเนี่ย ได้เมล็ดดอกไม้เรื่อยๆเลย อันนี้อยู่ข้างในนะเมล็ดอ่ะ เมล็ดพุทธรักษานี่อยู่ข้างในนะคะ นี่เห็นไหมคะ เต็มเลยเมล็ดดำๆใครชอบปลูกต้นไม้ดอกไม้ก็แนะนำให้ เดินเก็บเมล็ดดอกที่เรา ปลูกไว้เนี่ยแหละค่ะ ขยายไปเรื่อยๆ มันไม่ต้องไปเสียเงินซื้อบ่อยแล้วนะคะ ถ้าเราแบบอยากปลูกเยอะๆค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ เชิญชวนทุกคนอีกแล้วค่ะ ปลูกต้นไม้กันนะคะ เพาะกันเพิ่มค่ะ